สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรทั่วโลกเลยนะ มาพบกับโค้ชสำอางนะคะ ที่หน้าเพจสำอางปาฏิหาริย์แห่งชีวิตนะคะ ก่อนอื่นขอแบ่งปันให้นะคะกัลยาณมิตรนะคะ เพื่อนๆที่อยู่หน้าเฟซแล้วก็ที่อยู่ทั่วโลกเลยนะคะ ได้ตื่นรู้แล้วก็นะคะ ได้เอานะสิ่งดีๆนะคะ ไปใช้นะคะ ปรับใช้ในชีวิตของเราก็ได้เนาะนะคะ ขออีกนะคะ1นาทีนะคะ ก่อนอื่นต้องขอนะคะกราบสวัสดีนะคะกัลยาณมิตรทั่วโลกเลยนะคะน้องมาพบกับโค้ชสำอางนะคะ ที่หน้าเพจนะคะสำอางปาฏิหาริย์แห่งชีวิตนั่นเองนะคะกับนะคะวันนี้นะโค้ชสำอางมาถ่ายทอดนะคะ มหากาพย์21 วันเลเวล2ของเมคูสตาร์นะคะ วันนี้ก็ Day 8แล้วนะคะกับนะคะ วันนี้นะคะปิติสุขนะคะ ปิติสุขนะคะมันนำมาซึ่งผลลัพธ์นะคะเนาะ นะคะ วันนี้นะคะ ใครหลายๆคนนะ อาจจะเคยเจอเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์ที่นะคะ เป็นคนที่เหมือนไม่เคยยินดีกับอะไรนะคะที่เข้ามาในชีวิตเลยหรือ เราเห็นใครหรือเหตุการณ์สถานการณ์อะไรก็ตาม เราไม่เคยยินดีปรีดากับเขาเลยเนาะนะคะวันนี้นะ เราใช่ไหมเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของเรานะ สวัสดีค่ะโค้ชกิมมี่ค่ะสวัสดีนะคะเนาะ เรานะคะเป็นคนนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีกัลยาณมิตรทั่วโลกเลยสวัสดีโค้ชกิมมี่นะคะเนาะ วันนี้นะคะเรานะเป็นคนกดสวิตช์ความสุขของเราหรือเปล่านะคะหรือ เราอะเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของเราหรือเปล่าว่าวันนี้นะ ฉันจะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะวันนี้นะคะ เราอะ เป็นคนหนึ่งไหมที่ไม่เคยปิติสุขนะ หมายถึง เห็นอะไรก็ขัดหูขัดตาไปหมดนะใครจะทำอะไรใครจะได้ดีอะไรเราไม่เคยมีความสุขเราไม่เคยแบบว่า ยินดีปรีดากับเขาเลยอะค่ะเนาะ แม่ครูสตานะคะบอกมาว่านะคะแม่ครูเป็นคนหนึ่งที่แต่ก่อนนะคะแม้แต่ ได้ยินเสียงนกร้องฝนตกอะไรก็มีแต่แบบนะคะ ไม่มีความสุขนะคะไม่แบบ จะทำอะไรก็นะคะขัดหูขัดตาไปหมดนะคะใครจะทำอะไรใครจะได้ดีใครจะสวยอะไรก็เบะปากนะคะเนาะ แบบ แกทำมาชาตินึงแล้วล่ะนะคะ สวยแล้วไม่สวยเท่าฉันอะไรประมาณนี้นะคะใครจะทำอะไรนะคะไม่ยินดีปรีดาเลยนะคะไม่ปิติสุขเลยเนาะนะคะ เราเป็นคนหนึ่งที่ เรา กำหนดชะตาชีวิตของเราได้นะคะเราเป็นคนหนึ่งที่ อยากยินดีปรีดากับคนอื่นไหมนะวันนี้นะคะกฎจักรวาลกฎแรงดูดนะคะเราคิดหรือเราปรารถนาสิ่งไหนเราได้สิ่งนั้นนะคะเราสาวแต่เรื่องราวที่เหตุการณ์สถานการณ์ที่มันไม่ดีเข้ามาหาเราตลอดเวลานะคะจักรวาลเขาก็จะจัดสรรให้เรานะคะเนาะเหตุการณ์สถานการณ์ที่มันไม่ดีนะคะ เราน่ะไม่ยินดีปรีดากับคนอื่นเราไม่เคย ปิติสุขด้วยหัวใจจริงๆนะคะเราไม่เคยปิติสุขด้วยหัวใจจริงๆอ่ะเราไม่เคย แม้แต่ฝนตกนะ ฝนตกอีกแล้ว อะไรอะอะไรประมาณนี้นะคะ หมาเห่านะหมาจะกัดหมาจะเห่านะคะก็เป็นดวงซวยของกูแล้วอะไรประมาณนี้นะคะไม่เคยแบบชื่นชมเลย มีใครนะคะขับรถหรือเป็นคนรวยอ่ะ ผ่านหูผ่านตาของเรามานะคะเราก็ โง่หรือเปล่าวะอะไรเนี่ยขับรถอะไร2ประตูอะไรโง่หรือเปล่า 20-30 ล้านเอาไปช่วยคนจนดีกว่าไหมอะไรประมาณนี้นะคะเราก็จะพูดให้เขาเราไม่เคยยินดีว่าโอ้เขาทำไมนะคะมีความชีวิตเขาทำอย่างไรเหรอเขาถึงมีความสุขนะคะชีวิตเขาทำอย่างไรเหรอเขาถึงประสบผลสำเร็จนะคะเราไม่เคยยินดีปรีดากับเขาเลยนะเห็นใครนะคะได้ดีนะคะเห็นใครซื้อรถได้บ้านอะไรนะคะ ไม่เคยยินดีปรีดากับเขาเลยนะคะแล้วเรานะ เหมือนเป็นการปิดกั้นอะประตูแห่งความสำเร็จหรือเป็นการปิดกั้นนะคะสิ่งที่เราปรารถนานะคะนั่นเอง เราไม่อยากได้นะคะจักรวาลเขาก็ไม่จัดสรรให้เรานะคะเราเบะปากมนบนคนรวยเราก็ไม่เป็นคนรวยนะคะเราคิดโทษชะตาวาสนานะคะว่าเรานะเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนนะชีวิตฉันก็เป็นแบบนี้แหละนะคะเราเป็นอย่างคนอื่นไม่ได้หรอกนะคะเราก็โทษแต่โชคชะตาชีวิตของเรานะคะ โค้ชสำอางก็เป็นคนหนึ่งที่นะคะแต่ก่อนก็เคยพูดนะคะเหตุการณ์สถานการณ์ที่แบบว่าก็ไม่ถึงกับว่าเลวร้ายอะไรมากมายแต่ เคยโทษเหตุการณ์สถานการณ์ว่า คนนั้นไม่ดี คนนั้นเขาทำกับเราไม่ดีนะเคยโทษนะคะเคยเหมือนเคย ยอมรับเป็นเนื้อแท้นะคะว่าเคยอยู่ คือโค้ชสำอางก็ไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่โค้ชสำอางเนาะโค้ชสำอางก็แต่งงานแล้วมาอยู่กับแฟนนะคะแล้ว คือเหมือนตอนแรกแต่งงานกันมาปีแรกเราก็อยู่กับนะคะเราก็คือมีสามีแล้วก็มีย่านะคะ2คนนะคะตอนนั้นยังไม่ได้มีลูกเนาะเราก็อะไร เป็นอย่างดีนะคะพอแต่งงานไปสัก2หรือ3ปีโค้ชสำอางก็เริ่มนะคะตั้งท้องนะคะน้องนับตังตอนนั้น แล้วก็มีเหตุการณ์สถานการณ์เหมือนว่า เขาเคืองเราหรือเปล่าเขาไม่ชอบเราหรือเปล่าอะไรเราคิดเรามโนไปเองเนาะแล้วมันก็เหมือนดึงเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์เราไม่รู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเนาะว่า ถ้าฉันคิดเรื่องราวแบบนี้ถ้าฉันพูดซ้ำๆย้ำๆทีๆเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ เรื่องแบบนี้มันจะ ทำให้เหตุการณ์สถานการณ์มันเลวร้ายขึ้นมานะคะแล้วมันก็เป็นจริงนะคะแล้วคือ มันเหมือน เราอะอยากได้หรือเปล่าแล้วเขาจัดสรรให้เรานะคะเราอยากได้เรื่องราวแบบนี้เหรอเธออยากเศร้าเหรอเธออยากทุกข์เหรอ จักรวาลเขาก็ไม่รู้ภาษาคนเนาะจักรวาลเขาก็ รับรู้แค่เราใส่อารมณ์ฟีลลิ่งความรู้สึกของเราที่แบบว่าเราปรารถนาแล้วเขาจัดให้เราอะไรประมาณนี้นะคะแต่ที่จริงเราไม่ได้อยากปรารถนานะคะ เราไม่ได้ปรารถนาเรื่องราวแบบนี้นะแต่เราพูดซ้ำๆย้ำๆทีๆแต่เรื่องแบบนี้นะ เราไม่เคยโปรแกรมตัวเองว่า ฉันมีความสุขในทุกๆวันนะเงินทองอะไรหามาแบบได้ง่ายสบายเราไม่รู้ไงว่าเราไม่รู้อะไรนะคะแต่ก่อนเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรเนาะเราก็พูดนะคะทำไมวาสนาคนนั้นเขาดีจังเลยทำไม ผัวเมียเขารักกันจังเลยนะบ้านนั้นนะทำไมชีวิตเขาดีๆนะคนข้างบ้านนะคะทำไมย่าเขาดีจังเลยทำไมย่าฉันไม่ดี โค้ชสำอางอันนี้ก็คือยอมรับเป็นเนื้อแท้นะคะว่าเคยพูด เห็นย่าของคนข้างบ้านนะคะเขาเอาเงินให้หลานอะไรแบบนี้เขาซื้อของเล่นมาให้หลานแล้วเราก็ทำไมเขาดีจังเลยทำไม ไม่เป็นแบบนี้แบบเขานะคะเราก็จะไปโทษเหตุการณ์สถานการณ์เหมือนก็สาวมาเรื่อยๆเนาะ แล้วเหมือน ยังไงล่ะโค้ชสำอางก็นะคะ เหมือนเราเนี่ยแหละเป็นคนสาวเหตุการณ์สถานการณ์แบบนี้นะมีแต่บอกว่าเขานะ ไม่ทำแบบนั้นแบบนี้นะแต่ที่จริงแล้วตัวเองนะคะ เราไม่รู้เลยว่าเรานะคะไม่สามารถกำหนดชีวิตของใครได้นะคะนอกจากตัวเราเองนะ เราไม่ดึงเหตุการณ์สถานการณ์ที่มันไม่ดีนะสาวมาหาเรานะคะ วันนี้นะคะเราเป็นคนนะคะยุตินะสิ่งที่มันไม่ดีเองนะคะเราเป็นคนปิดสวิตช์นะคะปิดสวิตช์เกี่ยวกับเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์ที่เราไม่อยากได้นะคะปิดสวิตช์นะคะ ถ้าวันนึงเผลอแวบล่ะนะก็ให้เราดึงปลั๊กทิ้งเลยนะคะดึงปลั๊ก โปรแกรมทางด้านไม่ดีของเราต่างๆนะคะดึงทิ้งเลยนะคะไม่ต้องเสียดายเนาะนะคะวันนี้เนาะ เราอ่ะเป็นคนสาวเหตุการณ์สถานการณ์นะเราเริ่มต้นและขอโทษยุติ เรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์ที่มันไม่ดีอ่ะเราเริ่มที่ตัวเรานะคะเราเหมือนเราโปรแกรมนะคะทุกๆวันเราไม่ได้ไปสั่งหรือไม่ได้ไปบอกใครคือโอเคละเราอยากเห็นเหมือนโค้ชสำอางเนาะ อยากเห็นน้องของโค้ชสำอางเป็น คือน้องสาวมีน้องสาวคนนึงนะคะก็คือเขาก็จะมาเล่าให้เราฟังเราก็ถามว่าเป็นศิลานีไหมแต่ก่อนเคยเป็นศิลานีแล้ว ขอย้อนไปนะคะแล้วชีวิตของโค้ชสำอางก็เป็นแบบเหมือนศิลานีเนาะ มานี่ ขอบคุณค่ะ เหตุการณ์สถานการณ์นะคะที่ นะคะ เหตุการณ์สถานการณ์นะคะที่เรานะคะดึงสาวนะคะเข้ามาเหมือนเราอะอยากเป็นศิลานีให้เขานะเราแบบ เราเคยพูดว่า เหมือนเขาก็เล่าให้เราฟังว่าของเขาเป็นอย่างนี้นะแล้วมันก็เหมือนเราน่ะสาวเหตุการณ์สถานการณ์ที่มันไม่ดีเข้ามาหาเราโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ แต่ พอเรารู้เท่าทันแล้วนะคะตังค่ะตังใครเยอะแยะเลยตังโคตรสำอางเองขอบคุณค่ะ นะคะ วันนี้นะคะให้เราจงนะยุติเรารู้แล้วล่ะว่าหาเรานะคะเป็นคนนะกำหนดชะตาชีวิตของเราเองนะคะวันนี้นะคะแม่ครูก็ให้อะไรมาเยอะแยะนะเราน่ะเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของเราเองนะคะเรา ถามว่าเป็นศิลานีได้ไหม ถ้าใจไม่แข็งพอไม่ต้องนะคะหมายถึง ถ้าเขาเผลอคิดถ้าเขาพูดนะเกี่ยวกับเรื่องราวที่มันไม่ดีแล้วเราเผลอไปคิดนะนั่นแหละค่ะเรากำลังสาวเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์นั้นมาอยู่ นะโค้ชสำอางขอนอกเรื่องนิดนึงนะคะก็คือเหมือนมันเกิดกับตัวของโค้ชสำอางเองเนาะและโค้ชสำอางก็อยากเล่านะคะประสบการณ์นะคะว่า เหมือนเมื่อวานนี้นะคะพาพ่อนะไปหาหมอนะคะ สวัสดีค่ะโค้ชแม่หนึ่งนะคะสวัสดีค่ะคิดถึงมากๆนะคะขอบคุณโค้ชกิมมี่นะคะ จริงๆเหมือนเราดึงเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์เข้ามาหาเรานะคะโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะแต่พอเรารู้นะคะว่ากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะ ถ้าเราพูดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆย้ำๆถี่ๆนะมันเหมือนกันเป็นการดึงเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์ให้เข้ามาหาเราโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ เหมือนเราไปสงสารหรือเราไป มีใครมาพูดเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์อะไรให้เรา แล้วเราดันไปคิด ไปเผลอไปแลบคิดกับเขานะคะ มันก็ดึงมาหาเราเนาะแต่วันนี้เรารู้นะคะเหมือนน้องสาวพูดกับโค้ชสำอางเมื่อวานนี้นะคะมันเขาก็ชีวิตของเขาก็นะคะโค้ชสำอางก็ให้แค่คำพูดว่า ก็แล้วแต่นะ พี่ก็บอกหนูได้แค่นี้นะพี่ก็บอกน้องได้แค่นี้ถ้าน้องไม่ทำ มันก็ชีวิตหนูอะ ชีวิตใครชีวิตมันเนาะเราก็ไม่สามารถที่ไปดึงเขามาได้นะคะ เราให้คำพูดเขาแล้วว่าเป็นอย่างนี้นะแต่เขาไม่ทำ มันก็แล้วแต่เขานะคะเหมือนกันกับเหมือนคนในครอบครัวของเราเหมือนสามีเหมือนลูก เราบอกเขาแล้วเขาไม่ทำ มันก็ชีวิตเขานะคะมันก็นะเราแค่บอก แต่เราไม่ใช่ว่าเราจะไปกำหนดชะตาชีวิตของเขาเลยนะคะไม่ใช่ เราก็แค่ให้ว่าหนูอย่างนี้นะลูกนะถ้าเขาไม่ทำแต่ก่อนโมโหนะคะโมโหหนักมากนะคะตีนะคะหลังแดงเลยนะคะแต่ตอนนี้ก็บอกเขาแล้วนะคะถ้าเขาไม่ทำเราก็ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวแม่ทำเองนะคะเนาะแค่นั้นนะคะหรือ คนในครอบครัวแบบน้องนะคะบอกเขาแล้วว่าให้ทำอย่างนี้นะแต่เขาไม่ทำ ก็มันก็ชีวิตเธอนะชีวิตหนูนะแล้วแต่หนู นะคะพี่ก็บอกได้แค่นี้นะพี่มีอะไรพี่ก็ให้เหมือนพี่มีเงินพี่ก็ให้นะคะ พี่มีเงินพี่ก็ให้นะคะ ให้น้อง ตอนนี้ก็ให้พ่อมากนะคะให้พ่อเยอะขึ้นเนาะเหมือนเมื่อวานนี้ พาพ่อไปหาหมอแล้วก็นะคะสามารถนะคะมีเงินจ่ายค่ารักษายาให้พ่อนะคะ พ่อไม่ต้องนะเดี๋ยวหนูจ่ายเองนะคะพ่อไม่ต้องเดี๋ยวหนูจ่ายเองมันก็มีความรู้สึกดีนะคะสามีเราก็ ยอมรับเป็นเนื้อแท้ว่าสามีดีมากนะคะซึ่ง ต้องขอขอบพระคุณนะคะแม่ครูสิตาและกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะที่ เหมือนเปลี่ยนคนเดียวแล้วทำให้จิตใจเขาอ่อนลงเบาลงนะคะซึ่งสามีของโค้ชสำอางเป็นคนที่ แต่ก่อน ชนกัน แล้วปะทะกันก็คือเหมือนจะได้แตกหักกันไปเลยนะคะแต่พอ เรานะคะเหมือนเราก็คนนึงเบาคนนึงเย็น มันก็อยู่ด้วยกันได้ประคับประคองแบบมีความสุขในชีวิตคู่มากขึ้นนะคะแล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นนะคะจากการได้เรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ คือความสุขมันได้มาจริงๆนะจากการเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะแล้วก็เงินนะคะเขาก็ให้มามากมายนะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เรานะคะขายสินค้าเราก็ขายดีนะคะจากที่เราไม่เคยขายสินค้าออนไลน์เลยเราก็ขายดีเนาะจากเราไม่เคยรู้เลยว่าต้องบอกรักขอบคุณทุกสรรพสิ่งนะคะ คือได้เรียนรู้นะคะกับแม่ครูสิตานะคะ บอกรักขอบคุณตัวเองนะคะแล้วก็ผิวพรรณนะคะหน้าตาตัวเองนะคะ คือ อยากบอกเลยว่าเป็นคนมีริ้วรอยอยู่แล้วนะคะตั้งแต่อยู่ อันนี้คืออยู่ม.2 ม.3 โค้ชสำอางก็เป็นคนที่มีริ้วรอยอยู่แล้วนะแต่ว่าหน้านะคะตึงเปียเลยนะคะหมายถึง หน้าใส จากการที่เรานะคะได้รู้จักการนั่งสมาธิด้วยเนาะนะคะแล้วก็มันทำให้จิตใจของเราผ่องใสเบิกบานนะถ้าเราจะโมโหให้ลูกนะคะเหมือนเขามาร้องไห้อยู่ดีเขาก็ร้องไห้งอแงนะคะเราก็อึบได้ แต่ก่อนไม่อึบนะคะตีอย่างเดียวนะคะตอนนี้อึบ แล้วมีความรู้สึกว่าเอ็นดูเขารักเขานะคะ รักเขามากนะคะเวลาที่เขาร้องไห้หรืองอแงเราก็ ไม่เป็นไรหนูเป็นอะไรคะลูกก็จะถามเขาตลอดเนาะหนูเป็นอะไรคะ รู้จักนะคะบอกรักขอบคุณทุกสรรพสิ่งบอกรักขอบคุณลูกบอกรักขอบคุณสามีบอกรักขอบคุณห้องนอนใช่ไหม แล้วก็นั่งสมาธินะคะแผ่นะคะ แผ่เมตตาให้ทุกสรรพสิ่งนะคะมันมีความรู้สึกมันอิ่มเต็มในหัวใจเนาะนะคะอันนี้จริงๆแบบแล้วก็แต่ก่อนนะเหมือนพ่อโทรหาเราก็จะไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับพ่อนะคะเท่าไหร่เพราะว่าโค้ชสำอาง ก็พูดเป็นเนื้อแท้นะคะว่าโค้ชสำอางไม่ได้อยู่กับพ่อนะคะนานแล้วเนาะตั้งแต่อยู่ม.1 นะคะ พอแม่เสียพ่อก็เหมือนไปมีอะไรของเขามีครอบครัวใหม่อะไรของเขาไปนะคะเราก็เหมือนอาศัยอยู่กับยายอาศัยอยู่กับ อาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเนาะเราก็ชีวิตของเราเหมือน เรา จะโปรแกรมตัวเองตลอดว่ามันเป็นอย่างนี้นะคะพอเรารู้เราก็ยุติแล้วก็พอนะคะแล้วก็เลิกนะชีวิตฉันนะคะมีแต่เรื่องราวดีๆนะคะเข้ามาหาในชีวิตนะชีวิตฉันนะโคตร ของโคตรของโคตรโชคดีเลยนะคะ โคตรโชคดีในที่นี้นะคะ โชคดีในทุกๆวันนะคะที่ยังมีลมหายใจอยู่เนาะนะคะโชคดีนะคะที่มีคู่ครองที่ดีนะคะโชคดีที่มีลูกนะคะ ลูกๆที่น่ารักได้เป็นอภิชาตบุตรนะคะโชคดีมากๆนะคะที่มี ในความที่นะคะเหมือนย่านะคะแก เป็นคน แกก็เป็นคนดีคนหนึ่งเนาะนะคะถ้ามองออกนะคะจากเปลือกของแกเนาะแกก็รักลูกนะคะรักลูกแกเนาะเพราะว่าแกก็เลี้ยงลูกมา เลี้ยงแฟนโคสำอางนะคะมา ก็พ่อของแฟนก็เสียตั้งแต่เหมือนอยู่ม.1 ม.2 เนาะแกก็ส่งลูกของแกจบเรียนจบอะไรไปเนาะนะคะ ก็แกทำบ้านทำอะไรแกก็เก่งนะคะเนาะ อันนี้ยอมรับเนาะนะคะเพราะว่าถ้าใครจะเข้ามาอยู่ในครอบครัวของเขามันก็ต้องแบบเขาก็ต้องเนาะ เราก็ไม่ใช่ว่าเรามาอยู่เฉยๆเราก็มาแต่งงานเข้ามานะคะแล้วสิ่งดีๆนะคะที่เราทำให้เขาเขาก็รู้แหละนะคะว่าเราทำดีกับเขาเนาะนะคะทุกวันนี้นะคะสิ่งดีๆนะคะจากการเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะมันได้มาจริงๆนะคะความสุขนะของคนในครอบครัวนะคะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ อันนี้ไม่ได้ เหมือน บางคนจะบอกว่า มันเป็นอะไรวะลัทธิอะไร มาหรือเปล่าแต่อยากบอกเลยนะ การที่สอนนะคะแม่ครูสอนแม่ครูสิตานะคะสอนให้ทุกคนคิดดีคิดบวกนะคะ มันก็ดีต่อชีวิตของเรานะคะไม่ได้ไปสอนให้เราไปนั่งเจ้าเข้าทรงหรือไปทำสิ่งที่ไม่ดีนะคะ อันนี้แม่ครูบอกให้เรานะคะ บอกรักขอบคุณตัวเองบอกรักขอบคุณทุกสรรพสิ่งอะ สำนึกรู้คุณในตัวเองปิติสุขบอกรักขอบคุณอะทุกสรรพสิ่งนะคะเห็นใครได้ดีเราก็ดีใจยินดีกับเขานะคะ แต่จากแต่ก่อนเอ๊ะอีนี่มันเป็นไรวะนะคะ คนนั้นคนนี้นะคะเขามีเงินเยอะนะคะแอบอิจฉาในใจเล็กๆนะว่าทำไมมันไม่เป็นฉันวะแต่ที่จริงเหมือนเรานะคะยกเลิกหรือยุตินะคะสิ่งที่เรา เหมือนเราปรารถนาแหละแต่เราแอบอิจฉาเขาเล็กๆนะคะตอนนั้นเนาะตอนนั้นแล้วมันผลักเราไปเรื่อยๆอะ ผลักเราให้ห่างไกลอะผลักเราออกไปให้แบบ เหมือนเราปรารถนาแหละ ฉันจะมีเงินเก็บในบัญชีนะ1 ล้านบาทมันก็ผลักเราออกไปอะคือเราไม่ยินดีปรีดากับคนอื่นเลยเราไม่รู้จักการแบบยินดีกับคนอื่นเลยนะคะ มันทำให้เรานะผลัก ความสำเร็จออกไปนะคะ วันนี้นะคะ โค้ชสำอางก็นะคะ ตื้นตันนะคะเวลาที่ออกมาส่งต่อนะสิ่งดีๆให้กับกัลยาณมิตรนะคะ เรานะคะต้องนะปิติสุขในหัวใจของเรานะคะแล้วก็ปิติสุขนะคะแผ่นะคะรัศมีของเราออกไปนะคะแผ่จากข้างในเนาะออกไปให้คนนะคะที่เขา ยังไม่รู้ว่ากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดคืออะไรนะคะพ่อโค้ชสำอางก็เพื่อนแนะนำมาเนาะโค้ชสำอางก็เลยรู้จักแม่ครูสิตาผ่านหน้าเพจเหมือนกันกับทุกคนนี่แหละค่ะเนาะ โค้ชสำอางนะคะตั้งจิตอธิษฐานนะคะว่าสักวันหนึ่งนะคะโค้ชสำอางอยาก ไปเจอหน้าแม่ครูสิตาตัวเป็นๆนะคะโค้ชสำอางจะพยายามนะคะ จะไม่ใช่พยายามสิจะตั้งใจอะเรียนรู้แล้วก็ทำให้มันสำเร็จนะคะเพื่อนะคะจะได้ไปเห็นนะคะหน้าของแม่ครูสิตาตัวเป็นๆนะคะแบบ เรามีความสุขนะคะคือ ไม่ใช่ว่าแต่ละวันโค้ชสำอางไม่ทำนะโค้ชสำอางก็ทำอยู่แต่ ตัวไหนที่เรานะคะไม่ เหมือนเรายังไม่เต็มที่เราก็รู้ตัวเราเนาะว่าเราไม่เต็มที่บางทีเราก็ แบบ มันได้อีกอะสำอางมันได้อีกไหมนะคะสำอางมันได้อีกไหม ถ้ามันได้อีกนะเธอก็ต้องได้อีกนะสำอางนะวันนี้เธอยังไม่เก่งนะแต่วันพรุ่งนี้นะเธอก็ต้องเรียนรู้และพัฒนาตัวเองนะคะให้มันเก่งนะให้มันได้อะนะคะเพราะว่า คนเราไม่ใช่เก่งมาตั้งแต่เกิดเนาะมันต้องรู้จักพัฒนาตัวเองด้วยนะคะวันนี้มันยังไม่ใช่วันของเราอ่ะวันพรุ่งนี้มันต้องเป็นวันของเราอย่างแน่นอนนะคะโค้ชสำอางเชื่ออย่างนั้นเนาะนะคะวันนี้นะคะ เห็นใครได้ดีเราก็มีความสุขนะคะแบบเราก็อยากส่งต่อให้เพื่อนเราแบบ อยากส่งต่อให้เพื่อนเราว่านะเราดึงดูดมันอะไรมาได้นะเราอยาก ให้ทุกคนนะคะได้ สิ่งที่เราคิดว่ามันดีอ่ะเราอยากส่งต่อให้ผู้คนนะคะว่าฉันเจอแม่ครูสิตาแล้วฉันโชคดีนะฉัน โชคดีแค่ไหนที่แบบเจอแม่ครูสิตานะ ถ้าย้อนกลับไปได้นะ ถ้าฉันเจอแม่ครูสิตา แบบ ถ้าย้อนกลับไปสักปีอ่ะฉันอาจจะมีเงินหลายร้อยล้านแล้วอะไรก็เราคิดไปนะคะ เรา ได้เงินล้านมาเรามีความสุขนะคะแบบ แฟนเราก็ยินดีกับเราด้วยอ่ะเราแบบ จริงอยู่เขาเป็นคนให้เราอ่ะแต่เรามีความสุขนะคะที่แบบ วันเนี้ยฉันดึงดูดได้อ่ะฉันอยากบอกว่า เหมือนเงินมันเข้ามาหาเราทุกทิศทางแบบ มีคนมาสนับสนุนเรานะคะก็คือแม่ครูจิตาบอกนะคะตอนที่แม่ครูเริ่มต้นเนาะ ไม่มีใครสนับสนุนแม่ครูเลย แต่ตอนนี้เรานะคะเราแฟนเราก็สนับสนุนน่ะแฟนเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเราทำแฟนเราก็ไม่ได้ว่าเนาะ แล้วทำไมเรายังทำไม่สำเร็จอ่ะเราก็ยังคิดนะคะ เรายังไปได้อีกไหมนะคะ เรายังได้อีกไหมนะคะในทุกๆวันนะคะยังได้อีกนะคะ เราส่งต่อสิ่งดีๆว่าฉันเจออะไรมาบ้างนะฉันได้รับสิ่งดีๆมาแล้วฉันก็อยากส่งต่อว่า ถึงแม้ฉันยังไม่สำเร็จในระบบนะ TW นะแต่วันนี้นะคะ ถ้าฉันนะคะมีความตั้งใจอะที่ฉันจะลงมือทำอะ อันนี้คือน้ำตาแห่งความปิติสุขนะคะแบบ มันสุขอะจากข้างในมันตื้นตันเนาะนะคะแบบมีความสุขนะคะ เราได้รับสิ่งดีๆอะเราอยากส่งต่อว่าฉันได้รับสิ่งดีๆนะฉันมีความสุขมากในครอบครัวของฉันนะคะ แฟนฉันแต่ก่อนที่เริ่มทำนะคะแฟนไม่สนับสนุนเลยแต่พอ เราทำไปแล้วมัน เขาบอกว่า เราเรียนรู้แล้วเรา เหมือนเราก็เขาก็มีความสุขไปด้วยอะกับการที่เราเรียนรู้นะคะเราก็เลย เขาก็เลยแบบเหมือนสนับสนุนเรานะคะเนาะ โฆษณาเขาดีใจนะคะตื้นตันมากเลยเนาะ <laughs> ถึงวันนี้เรา นะคะจะยังไม่ได้เป็นผู้นำหลักแสนหรือเราไม่ได้ วันนี้มันได้อีกอะสำอางวันนี้ถ้า เธอขาดตรงไหนอะเธอสามารถเติมได้อีกนะสำอางนะคะโค้ชสำอางก็พยายาม เหมือนใส่พลังงานด้านดีไม่ใช่พยายาม ใส่พลังงานด้านดีให้กับตัวเองแล้วก็บอกตัวเองนะคะว่า ฉันได้อีกนะคะฉันได้อีกนะสำอางนะวันนี้เธอเก่งแล้วนะพรุ่งนี้เธอต้องเก่งกว่าเดิมนะเธอต้องทำให้ได้นะคะ ใครได้ดีนะคะใครประสบผลสำเร็จนะคะเราก็ไดโวยินดีกับเขาน้ำตาก็แอบไหลนะคะดีใจกับทุกคนนะคะที่ประสบผลสำเร็จในชีวิตนะ ขนาดเรานะคะมีความสุขในครอบครัวเรายังดีใจอะนะคะ เงินก็หลั่งไหลมาจากทุกที่ทุกทางเราดีใจอะนะคะ เราเกิดจากการที่เรานะคะหมั่นชื่นชมยินดีนะคะทุกสรรพสิ่งปิติสุขกับทุกคนที่ได้นะคะสิ่งดีๆนะคะ เหมือนฟีดดูหน้าฟีดนะคะใครที่ได้เงินล้านหรือใครที่ออกรถออกบ้านนะคะมีเงินมีทองมากมายนะคะเราก็ยินดีกับเขาไดโวนะคะซึ่งแต่ก่อนไม่รู้จักนะคะว่าไดโวคืออะไรนะคะ ยินดีกับนะคะทุกๆคนนะคะอันนี้คือน้ำตาแห่งนะคะปิติสุขจริงๆนะคะเนาะ จริงๆค่ะมันให้มากกว่านี้นะคะขอบคุณโค้ชกิมมี่นะคะที่ให้กำลังใจนะคะ คืออีกประหนึ่งนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณแม่ครูสิตานะคะที่นำคำสอนดีๆมาให้แล้วก็ ให้ลูกศิษย์ลูกหาแบบนะคะที่เขาอยู่ในระบบในธุรกิจ TW หรือว่า คนที่นะคะเขาไปดูไลฟ์ฟรีของแม่ครูสิตานะคะคือเขาเอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเขาแล้วเขา มีความสุขมากขึ้นแล้วก็ดึงดูดนะทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เราปรารถนาได้นะคะสบายๆเนาะนะคะไปก่อนค่ะวันนี้นะคะเป็นน้ำตาแห่งปิติสุขนะคะไม่ได้เสียใจไม่ได้อะไรนะแต่เราปิติเราตื้นตัน เรามีความแบบ นะคะปิติสุขนะคะอยากจะบอกอย่างนี้นะคะ แฟน นะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะขอบพระคุณนะคะโค้ชจิมมี่นะคะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีของโค้ชสำอางเลยนะคะโค้ชสำอางรักนะคะรักๆนะคะโค้ชจิมมี่ บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ